พี่หมอแคนยาว ยาวมื้อนี้มื้ออันหวยออก
ไงไงไง
มื้อนี้มื้อหวยออกให้
บัว
พี่น้องเอฟ
บัวเดี๋ยวนี้
ซีเฮาถือหวยเนาะเฮงๆปังๆสุกูสุคนเด้อพี่น้องเด้อ เอายาว มื้อนี้มื้อหวยออก ให้โชคดีสุกูสุคน เอฟ ซี ก็ได้ ถือหวยถือรางวัลเด้อพี่น้องเด้อพี่หมอแคนเพิ่นฟ้อนเพิ่น เป่าแคนให้กับมัน หมอลำฝ่ายหญิงนี่ เพิ่นอวยพรให้พี่ให้น้องถือหวยถูกรางวัลใหญ่ ถือรางวัลที่หนึ่งตัวพี่น้อง เอานำเข้าไปพี่หมอแคน นำเข้าไปพี่หมอแคนนำเข้าไป โอ้ย มาม่วนแท้เนาะพี่น้องเนาะ
อืมบอกเอา
นำ เจ้าเข้าไปพี่หมอแคนเจ้า เมื่อนี้เมื่อโชคดี
โชคดี
เอฟ ซี ที่ถือรางวัลตัวถือเลขถือหวยถือรางวัลเฮงเฮงปังปังสุกูสุคนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้หวยออกแล้วเมื่อวันที่หนึ่งให้เป็นที่หนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเด้อพี่น้อง
มากินข้าวหรอก
ทั้งหน้าที่การงานทั้ง การเงินการงานเด้อพี่น้องเด้อ
เอฟซีกินข้าวติฮะ ไม่ ยูทูบเบอร์กินข้าว
เอานำเข้าไปพี่หมอแคน เอา <laughs>
ตายแล้วหมอแคน